ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็กลับมากับเกม How to Survive กันอีกแล้วนะฮะ ก็นะครับ คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่า เอ่อ ตอนที่ผมบอกว่าคลิป part ที่ห้า มัน ผม ผมดันไปเล่นสัก สักชั่วโมงครึ่งเลยอ่ะ ผมก็เลยทำการซอยคลิปครับผม ก็ขอกล่าวขอโทษด้วยนะฮะ แล้วก็คือผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มัน มันจะ save เป็น quest quest ครับ เพราะฉะนั้นฮะ ตอนที่ผมออกไปครั้งที่แล้วครับ มัน มันเลยไปเริ่ม ไปเริ่มณเกาะใหม่ ผมก็เลยทำการเดินมาตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ เพื่อที่จะมาต่อกับคลิปที่แล้วให้ได้นะครับ นี่ครับผม ตะกี้ผมเก็บลูกรอกมานะฮะ ตอนนี้นะครับ ธนูผมกลายเป็นธนู อ่า ธนูแบบที่มี มีลูกล้อแล้วฮะ เขาเรียกว่าธนู compound นะครับ ครับผม แล้วก็ได้แผ่นเหล็กมาอันนึงนะฮะ ผมจะทำแผ่นเหล็ก ผมจะเอาแผ่นเหล็กไปเสริมเกราะผมนะฮะ เกราะตอนนี้ผมเกราะแบบเป็นแบบว่าโลอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะป้องกันดีเท่าไหร่ นี่ฮะ คอมไบเลยครับ มีเป็นเกราะแบบว่ามีแผ่นเหล็กเสริมนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็ง่วงแล้วด้วย ผมจะนอนเลยละกัน เพราะว่า อ่า คลิป part ที่แล้ว ผมนอนปุ๊บ มันกลายเป็น มันกลายเป็นตอนกลางคืนไปเลย ก็คือถ้านอนตอนนี้ก็อาจจะตื่นมาเป็นช่วงเย็นๆหน่อยนะฮะ อ่า เย็นจริงด้วย อ่า ข้างหลังนี่ขึ้นไปยังไง สามารถอ้อมไปได้ไหม ผมไม่อยากจะเก็บ นะฮะ ทิ้งนะครับผม ดรอปเลย อ้อมไปได้ไหม อย่าตกนะ เย่ อ้อมได้ด้วย ตอนนี้นะครับ ก็ถือธนูไว้นะฮะ มีธนูเหลือ ยี่สิบห้า ดอกนะครับ ชี้อะไรแวบๆนะฮะ และเกาะนี้นะครับ ก็จะมีที่พักอยู่ สาม จุดนะฮะ ก็คือจุดที่ผมอยู่จุดหนึ่ง ก็จะมีจุดอื่นๆอีกนะครับ ตอนนี้ฮะ ผมจะทำการวิ่งไปหา วิ่งไปหาคุณยายนะครับ เพื่อที่จะทำ quest ต่อไปนะฮะ ซึ่ง quest ของคุณยายเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวคุณยาย คือเดี๋ยวคุณยายจะให้เรา จะให้ผมอะฮะ ไปหาอะไรนะ ไปหาศพแมวครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องหาศพแมว เริ่มที่จะมืดแล้ว ผมต้องเดินอ้อมไปนะฮะ เพราะว่าข้างหน้านี้มี มีดงซอมบี้อยู่นะครับ วางซอมบี้ อุ้ย อุ้ย ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะอึดในระดับหนึ่งนะฮะ นี่ขนาดอึดแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วฮะ พี่โยง พี่โยง ไป นี่ครับ ทีเดียวตาย ยิงทะลุด้วยฮะ ที่ยิงทะลุเพราะว่าผมใช้หน้าไม้คอมพาวนะครับ เป็นหน้าไม้แบบมีลูกรอกช่วยในการยิงนะฮะ ซึ่งแรงมาก level up เลยในเมื่อ level up แล้ว ตรงนี้ฮะ มีคัมภีร์สอนทำอะไร ไปก่อนไป สอนทำ potion นะครับ ปึ๊บ แล้วก็นอนเต็มอิ่มเลยทีเดียว คือเป้าหมายต่อไปนะฮะ ผมจะทำการหา short tube นะฮะ เพื่อจะทำเป็น scope นะครับ เพื่ออัปเกรดปืน ปืนผมนะฮะ เห็นเขาบอกว่า ถ้าเราเอา short tube มาทำเป็น scope แล้วสร้างเป็นไรเฟิลนะฮะ มันจะแรงมาก โอ้ยิงทะลุนี่ ไม่ค่อยดีนะ ก็ดีนะ แต่แบบว่า คือดี ดีที่มันยิงทะลุอะ แต่แบบมันเก็บกระสุนยากอะ เก็บลูกธนูคืนยากนั่นเองนะฮะ อ่ะ ขึ้นไปก็เจอคุณยายแล้วครับ ผม อุ้ย เหี้ย ซาวแม่ง จุดไฟครับ แปะ นะครับ คือตั้งแต่มาเกาะนี้ครับ ผี ผี ไอ้ผีพวกเนี้ยฮะ มีเยอะมากครับ เยอะ เยอะจนแบบ มันเยอะเกินไปอ่ะ พอมันเยอะเกินไปแล้วผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมากเลย แล้วซอมบี้ ซอมบี้บนเกาะนี้ค่อนข้างที่จะฉลาดนะฮะ ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะ ฉลาดเลยล่ะ อืม ทำอาหารไว้นะฮะ ช่องว่างมันจะเพิ่มนะครับ พอช่องว่างเพิ่มแล้วก็ ผมก็จะทำการเก็บนี้แล้วก็คอมไบเป็นปึ๊บ ผ้าพันแผลนะฮะ drop ไว้ เปลืองช่องนะฮะ drop ไป เปลืองช่องครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้น็อตอยู่แล้วนะฮะ ข้างหลังนี่อะไรนะ คือมันจะแบบตามมาหลอยผมนะ คุณยายครับ คุณยายอยู่ไหน อ๋อ คุณตอนกลางคืนนี่คุณยายอยู่หลบหลบอยู่ในนี้อ่ะ
Hello. I've been there. You need. I used to. Maybe. Thank you. You find.
คุณยาย คุณยายนี่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะฮะ
If I were you.
นี่ครับ เขาให้หาศพแมวนะฮะ ศพแมวนี่ครับ ก็อยู่กับลิงจ๋อฝั่งนู้นฮะ เป็นจุดกระพริบกระพริบนั่นเอง ไปครับ ก็เดินไป ตรงไปเลยแล้วกัน เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะว่ามันแรงมาก บอกว่าไม่เอา ออกไป เออ ไม่อยากจะยิงมันเท่าไหร่นะส่องไปเดี๋ยวมันก็วิ่งหนีนะฮะ โอ้โห เสียงซาวงี้ น่ากลัว คือในนี้ปลอดภัยไหม Golden Challenge นะฮะ นี่ไง short tube เจอแล้ว drop เลย drop ข้างนอก drop ข้างนอก มา drop ข้างนอก drop ปุ๊บ short tube กด take มีสอนอะไรไหม ก็สอนทำ อ๋อ สอนทำเลื่อยสองแกลลอนนะฮะ เลื่อยสองแกลลอน อ๋อ เดี๋ยวครับ แว่น combine ก่อน ก็ยัง เฮ้ย ทำไมคอม มัน combine ไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ ผมขอเอ่อดู Survivor Guide ก่อน ปึ๊บ Weapon ใช่ไหม Fire Rod Molotov อืม เออ นะฮะ แล้วนอนได้ไหมในนี้ คือในนี้นอนไม่ได้ครับ เพราะว่าประตูมันเจ๊งแล้วฮะ ก็มีแค่คงก็ก็ยังดีที่มีไฟ drop เลยฮะ drop เสร็จปุ๊บ drop ขวด ผมจะทำการ drop drop ของทุกอย่างก่อนนะครับ เพื่อที่จะโม ไม่ได้นะ ของเต็มนะฮะ drop combine ได้แล้วฮะ ผมจะทำการโมเลื่อยเป็นสองแกลลอนนะครับ มันจะได้มีช่องว่างเพิ่มขึ้นนะฮะ ปึ๊บ ได้แล้วครับ จากสองแกลลอน แล้วผมก็จะโม ได้แล้วฮะ หน้าไม้ครับ ตอนนี้ผมได้หน้าไม้แล้วฮะ โง่ที่ทำตั้งนานครับ คือมันต้องเอาไปประกอบกระด้ามปืนนั่นเองนะฮะ drop ครับ ตอนนี้คือใช้หน้าใส่ stabilize อีกได้ไหม combine อ๋อ หน้าไม้ก็ใส่ stabilize ไม่ได้นะฮะ อืม ตีคลิปดูหน่อยสิ เล็งไวขึ้นหรือเปล่า คือผมก็ยัง combine เอ่อ combine scope ไม่ได้นะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า combine combine scope ไม่ได้ หรือว่าต้องต้องเป็นเฉพาะตัวแจ็คถึงจะ combine ได้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตรงนี้มีหลุมศพเต็มเลยครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ข้างล่างฮะ ข้างล่างน่าจะเป็นลิงนะฮะ ไปคุยกับลิงก่อน เดี๋ยว เมื่อไหร่จะกลางวัน นี่ไง ปลวก ปลวกใหญ่เลย ต้องเดินอ้อมไปครับ ยิงเถอะ รำคาญ นี่ฮะยิงทะลุหัวไปเลย แต่แรดแต่แรดแต่แรด ข้างหลังครับ ตามมาอีกแล้วฮะ อ่าสองตัวเลยตะกี้ ธนูนัดเดียวได้ซอมบี้สองตัวฮะ ค่อนข้างที่ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะพูดเบาๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะฮะแล้วก็ผมอยู่กับน้องครับน้องผมก็นอนแล้วนะ ก็เลยพูดเสียงเบานิดนึงนะครับผม ต้องเดินอ้อมใช่ไหม อ่าเริ่มเริ่มเริ่มเช้าแล้วครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในในตอนเช้า ก็ฝั่งฝั่งขวานะฮะก็จะเป็นที่นอนนะฮะสามารถนอนได้นะครับ พอตอนพอตอนพอตอนกลางวันปุ๊บมันจะหนีฮะหนีหนีแสงครับไปหลบ คืออ๋อผมต้องขึ้นไปต้องต้องอ้อมอ้อมไปไกลเลยฮะ ลงทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ในนี้มีอะไรไหมยิงไอ้อ้วนก่อนอือ สอนอะไร ไม่ทันแล้วผมทำแล้วอ่ะเพราะหน้าไม้นี่เคนจิโอลี่นะฮะ คือตัวอื่นทำไม่ได้นั่นเองครับ แสดงว่าเคนจินี่เก่งการเก่งการใช้ธนูนะ ฮึบไป แล้วคือ อู้หูข้างบนปาร์ตี้ drop เลยฮะเดี๋ยว ผม drop อะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ดีกว่า ไม่รู้จะ drop ไม่อยาก drop อะไรเท่าไหร่ drop นี้แล้วกัน ก็ทำการ drop เนื้อก่อนนะฮะ drop เสร็จปุ๊บครับ แล้วก็จะทำธนูเพิ่มนะฮะ เพราะเหลือหกดอกแล้ว หนังนี่ไม่น่าจะมีความจำเป็นแล้วนะ เพราะฉะนั้น drop ครับ ทำธนูเพิ่ม เป็นสิบหกดอกครับ เฮ้ย เฮ้ย ใน ในซากเรือฮะ ในซากเรือผมเห็นสิ่งของบางการนะฮะ ผมเบื่อไอ้นี่มากเลย ทำผมเปลืองกระสุนมาก ตอนนี้หิวน้ำครับ กินน้ำก่อน ข้างหน้ามีบอสครับ กระสุนหมด แย่แล้ว มาเมื่อกระสุนหมดครับ ทำใหม่ครับ เป็นกระสุนธรรมดาแล้วฮะ ไม่ต้องมีขนนกขนนกแล้วครับ อุ้ย โห reload เร็วมากเลยฮะ พอใช้ตายครับ เมื่อกี้คุณเห็นผม reload ไหมฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเป็นธนูธรรมดาเงี้ย มัน มันจะ reload ช้าหน่อยนึงนะฮะ แต่พอมาเป็นธนู ธนูแบบหน้าไม้ปุ๊บ reload เร็วครับ reload แบบขั้นเทพเลย ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ธนูแบบมีขนนกนะฮะ มันก็จะยิงแรงกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเกิดใช้ธนูแบบไม่มีขนนกนี่ก็ มันก็จะแบบเบาๆฮะ มันจะพุ่งได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ผม ผมอ้อม ผมอ้อมไม่นี่มากเลย ธนูเหลือยี่สิบสี่นัด โอ้โหศพ สุสานเต็มเลย ซอมบี้กวางนะฮะ กวางยังเป็นซอมบี้อีกอะ ไป เสียงมาอีกแล้ว ผมอยากได้ herb มาก หา herb ไม่เจอเลย อ้าว แล้วผมจะปีนขึ้นไงอะ ถ้าปีนขึ้นยังไงอะ อ๋อ ตอนนี้หิวนะฮะ หิว กินเนื้อเลยครับ อีท แหม เปลืองกระสุนไหมเนี่ย เหลือสิบห้าดอกแล้วเนี่ย เรียบร้อย อ้วน นี่ นี่ก็คงเป็นเกาะสุดท้ายแล้วฮะ ได้กิฟต์มาอีกอันแล้วฮะ drop ก่อน คอมไบ ถัง คอมไบ นี้ คอมไบ นี้ คอมไบ ได้อีกไหม ก็ไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค <coughs> ถามว่า ทำไมผมถึงทำเป็น เป็นแบบยิงนัดเดียวนะฮะ ก็คือยิงนัดเดียวเนี่ยมัน คืออนุภาพการเล็งมันเหมือน มันเหมือนธนูนะฮะ ก็คือเราสามารถเล็ง เล็งยิงหัวได้นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเกิดเราเล็งยิงหัวได้มันก็จะนัดเดียวตายนะฮะ แล้วลิงอยู่ไหน อยู่ข้างบนเหรอ ไม่ใช่ข้างบนครับ คือมันเหมือนเป็น เป็นที่กั้นนะฮะ ที่กั้นให้เราลงเดินนั่นเองฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ธนูผม classic arrow ก็คือธนูไม้ธรรมดานั่นเองฮะ อันนี้เป็นน้ำปะ ตรงนี้เป็นน้ำมัน เอ้า กดผิดนะฮะ ข้างใน เรียบร้อย นี่ไงซากแมว เดดแคท เจอแล้ว และอะไรยังไง โอ้ย เจอ เจอแผ่นเหล็ก ผม ผมคาใจมากเลย เดี๋ยวนะ Survivor Guide นะครับ อ่า Weapon อยู่นี้มั้ง ไม่ใช่ Armor เหรอ อยากดูวิธีทำสโคปนะฮะ ทำ potion ผมก็ยัง มัน มันมีสูตรให้ทำก็จริง แต่ผมก็ยังทำไม่เป็นนะฮะ อ๋อ part ที่แล้วคือผมไปเก็บคัมภีร์มานะฮะ แล้วตอนนี้ผม มัน มันไปเริ่มใหม่นั่นเอง ก็เลยไม่เจอคัมภีร์ ก็ต้องไป ต้องไปเก็บคัมภีร์ใหม่ครับ แล้วก็ดูว่ามันให้ใช้อะไรนะฮะ Wooden Stick คือตรงเนี้ย drop เลยครับ Big Fox คอม เดี๋ยวนะ คอมไบ ได้ธนูเป็นยี่สิบสามครับ เดี๋ยวนะ ผมสามารถคอมไบได้ไหม เดี๋ยว drop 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 นี้ก่อนครับ drop ปึ๊บ แล้วก็ ผมจะเอาหมวกมา หมวก เอาหมวกมาแปะแผ่นเหล็กนะฮะ ปึ๊บ ทนขึ้นแล้วครับ equip เลยฮะ ไปหาอะไรเอ่ยเจ้าลิง
But Coco's scared.
หา หาถ้วยนี้ห้าอันครับ ผมต้องการอีกสองอันนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมขออ่านคอมไบนิดนึงครับ อยากทดลองอะไรหน่อย อยาก เอ้ย บวกกับไอ้นี่ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ก็คือบิ๊กตัวนี้ครับ กลายเป็นสิ่งของไร้ค่าไปเลย ก็มันอาจจะมีค่าอยู่นะฮะ แต่ว่าผมขอเลือกที่จะ drop ก่อนนะครับ เอ๊ะ ผมว่าเก็บไว้ดีกว่า สนใจเก็บไว้นะฮะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ไอ้สองอัน สอง ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัว บิ๊ก บิ๊กฟ็อกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหายากนะฮะ ผมก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้นะครับผม ต่อไปก็ เอ่อ ไปไหนอะ ไปหาคุณยาย ด้วยการโดดลงไปข้างล่าง ตอนนี้ง่วงนอนแล้วด้วย โอเค เฮ้ย โห นกเต็มเลยอะ คือแบบว่าตอน ตอนที่อยากเจอก็ไม่เจอนะ ตอนนี้ผมเริ่มเล่นแบบเหงาๆ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย เหงาบ้าเลยคนเจอที่ไหน ซอมบี้เต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย ก็เป็นโมวตอฟบวกกับเนื้อนะฮะ ประ อ่า ประมาณว่าโยนเนื้อเรียกซอมบี้นะครับ ซอมบี้ก็จะไปลุมกินนะฮะ แล้วก็จะโดนโมวตอฟ ตุ้ม ตาย ก็เป็นการวิธีที่แยบยลฮะ ต่อไป เปลือง คุณยายจ๋า
What is this? Is just the
เอ่อ ต้องปลุกชีพ ปลุกชีพแมวอะฮะ คือทำพิธีอะไรเกี่ยวกับแมวนี่แหละ แล้วทำไง อ๋อ เหมือน เฮ้ย ทำไงเนี่ยเนี่ย